คฤหาสน์หรูลูกชายหมอ นุสบาพาสาวเข้าบ้านตั้งแต่อายุ 22 ความรักของอดีตนางเอกดัง 18 ปี มีเรื่องราวมากมาย เจอมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต โดยสาวนุสบา ควงบีพุทธิพงษ์สามี เปิดใจครั้งแรก บีย้อนเล่าความสัมพันธ์ว่ารู้จักนุ่นในกลุ่มเพื่อนๆ ตอนนั้นเขามีแฟนอยู่แล้ว ในกลุ่มพวกเราก็จะรู้ว่ามีแฟนกำลังมีปัญหากับแฟน ก็ยังบอกให้ไปคืนดีกับแฟน จากนั้นเขาก็มีความสุขดีต่างคนต่างแยกกันไป จนเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรแล้ว เขาไปเลิกกันเอง นุชเผยว่าเราก็คุ้นเคย เขาเป็นพี่เพื่อนเราก็เคารพนับถือเวลาคุยกันไม่ได้คุยเรื่องในวงการบันเทิง แค่คุยกันเรื่องบริหารงานโน่นนี่เขาก็ให้คำปรึกษาดี เราก็สบายใจบีบอกว่าเป็นที่เลื่องลือมากคือคุณแม่นุชห่วงมาก เราก็ไปหาคุณแม่เขาเลยโชคดีคุณแม่เป็นราชการ แล้วเจ้านายผมภรรยาเป็นเพื่อนรักคุณแม่นุชทางสะดวกแบบไม่น่าเชื่อ ส่วนแม่ผมก็ห่วงลูกชายจะคอยถามเพื่อนผมว่าคบกับใครแม่จะละเอียดดูว่าเป็นคนยังไง เราก็เอาเลยวัดใจกันไปเลยพาไปอเมริกาด้วยกันทางแม่เขาแม่เราอยู่ด้วยกัน2 อาทิตย์นุชบอกว่าเราก็ไม่ปรุงแต่งอะไรถ้าแม่เราต่างไม่ชอบกันเข้ากันไม่ได้ เราก็จะจบเลยไม่ฝืนเพราะถ้าเรารักกันแต่ครอบครัวไปกันไม่ได้ก็ต้องเลิกเขาเห็นทุกอย่างจะมาแอ๊บอะไรก็ไม่ได้ บีเผยบ้างว่านุชเขาก็เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขาต้องปรับตัวเองเพื่อเอาชนะใจแม่ผมก็คงไม่มีภรรยาเช่นนุสบาแล้วและล่าสุดก่อนหน้านี้ปุณ ปุณกันต์ ลูกชายสุดหล่อดีกรีว่าที่คุณหมอของนักแสดงสาวนุสบาปุณกันต์และนักการเมืองหนุ่มบีพุทธิพงศ์มีภาพคู่กับสาวรู้ใจแพตตี้พัฒนันกิจเจริญศักดิ์กุลและล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของปุณเจ้าตัวได้ฤกษ์ดีพาแฟนสาวเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยปุณได้โพสต์ภาพบรรยากาศ ฉลองวันเกิดแบบเล็กๆในครอบครัวอย่างอบอุ่น ซึ่งในงานนอกจากจะมีแม่นุชพ่อบียังมีแพตตี้มาร่วมงานพร้อมทั้งถ่ายภาพร่วมเฟรมกันอีกด้วยและปุณก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยากาศไว้สั้นๆว่า 22 แคตตี้ส่วนแพตตี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่และอวยพรวันเกิดปุณใน IG Story งานนี้นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาแสดงความเห็นอวยพรวันเกิดแล้ว ด้านคุณอาอย่างนางเอกสาวกบสุวนันท์ปุณกันต์ก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดของหลานชายด้วยค่ะ